วินาทีแรกที่ทำงานคือเป็นนักข่าวโดยสายเลือดรู้ว่าบางทีถูกหลอก เราก็เต็มใจให้หลอกเพราะว่าเราได้ข่าว ก็ต่างคนต่างใช้กันนั่นแหละนักข่าวกับนัก
ก็สมประโยชน์
สมประโยชน์แต่ว่าอย่าไปรับผลประโยชน์ก็แล้วกัน
ครับ
ถ้ารับผลประโยชน์นี่เป็นหมาทันทีเลยเพราะว่าคณะนิเทศศาสตร์สอนไว้ตั้งแต่วันแรกที่พี่ฟองเข้า
แล้วตอนนั้นน่ะมันมีไหม
มีเยอะพี่ฟองสูงสุดล้านหนึ่งบางทีเราอาจจะไม่รวยมากเรากินไม่ได้แต่เราเท่มันต้องมีเส้นที่เราจะต้องไม่ก้าวข้าม
เป็นนักข่าวทำงานด้านนิเทศมีจรรยาบรรณจรรยาบรรณโหรคืออะไร ทิ้งท้ายนี่ฮะ ดวงเมืองจากที่พี่ฟองเคยดูมามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เกิด
เต็มที่กับแซยิด เต็มที่กับแซยิด
สวัสดีครับผมเอกพรศรีสุขทวีรัตน์รุ่นที่36นะครับเนื่องด้วยคณะนิเทศศาสตร์จุฬาของเราเนี่ยครบรอบ60ปีนะครับก็ถ้าเกิดเป็นคนเนี่ยก็คือแซยิด วันนี้เรียกว่าเป็นแคมเปญพิเศษของคณะก็แล้วกันนะครับจะเชิญคนที่ถือว่าเป็นต้นแบบของการประกอบอาชีพในแขนงนิเทศต่างๆเอามาพูดคุยกันนะครับวันนี้เนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ในสายงานด้านการข่าวเชิญพบกับพี่ฟองฟองสนานจามรจันทร์รุ่นที่10นะครับสวัสดีพี่ฟองครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บางคนเรียกพี่ฟองบางคนเรียกป้าฟองเพื่อนเรียกอะไรฮะ
เพื่อนส่วนใหญ่เรียกฟอง
ต้องยอมรับว่าชื่อฟองสนานค่อนข้างแปลกหู
ไม่แปลกหูมีคนเดียวในสากลจักรวาล <laughs> ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่มีใครเรียกถูกเลย แล้วพี่ฟองก็อายคือความรู้สึกของวัยรุ่นน่ะนะอายเขามีชื่ออื่นเพนสีเพนจันอะไรเงี้ยฟองสนานอะไรอ่ะ <laughs> ก็ไปบอกคุณพ่อซึ่งเป็นคนตั้งหนูขอเปลี่ยนชื่อเพราะว่าหนูอายทั้งโรงเรียนไม่เหมือนหนูเลย แล้วคุณพ่อก็อธิบายว่าพ่อเนี่ยรักหนูมากนะ พ่อเอาชื่อหนูเนี่ยมาจากวรรณคดีอีสานสังสิงห์ชัย
อืม
จานอยู่ในใบลานเล่มขนาดเนี้ย
ครับ
แล้วคุณพ่อก็มาอ่านให้ฟังเนี่ยชื่อหนูอยู่ตรงนี้นะชื่อหนูเนี่ย เป็นสนมพญานาคอยู่ใต้บาดาล
อืม
ชื่อสนานฟอง
ครับ
คลื่นตีเป็นฟองสวยงามมากเขาบรรยายในหนังสือใบลาน
ในหนังสือ
พ่อก็เลยเอาชื่อหนูมาเปลี่ยนจากสนานฟองเป็นฟองสนานทุกวันนี้ขอบพระคุณพ่อที่ตั้งชื่อให้หนู เพราะว่าหนึ่งมันเท่
อืม
ไม่ต้องสวยนะเพราะว่าพี่ฟองไม่สวยอยู่แล้วมันเท่สองแทบไม่มีคนเรียกถูกไปเป็นนักการเมืองอย่างเนี้ยฟองสนามส่วนใหญ่จะฟองสนาม
ครับ ฟองสนามเอาทีนี้มาถามเส้นทางพี่ฟองบ้างก่อนหน้านี้เรียนบัญชีแล้วทำไมถึงออกจากบัญชีแล้วมานิเทศอ่ะ
น้องเอกค่ะคือเป็นคนสอบเก่งค่ะแต่เรียนไม่เก่ง
สอบเก่ง <laughs> สอบเก่งแปลว่าสอบที่ไหนก็ติด
สอบที่ไหนก็ติดติดจุฬา
จุฬาแล้วทำไมเราได้เลือกบัญชี
ไม่ได้เลือกมีคนเลือกให้ ไม่รู้จักว่าจุฬาคืออะไรอยากจะติดแต่พระเกี้ยวน้องเอกขาไม่รู้เรื่องเลยติดบัญชี
อ๋อ
ในขณะที่ ทำเลขก็ไม่เก่งเก่งแต่ท่อง
อืมอืม
ไม่เห็นจุฬาครั้งแรกเห็นตึกอักษรนึกว่าวัดยกมือไหว้
มีพญานาคมีอะไรเต็มไปหมดอ๋อ
ไม่เคยเห็นจุฬา
ฮะ
พอไปเรียนไป ทั้งเดินขบวน
อืม
ทั้งเชียร์
กิจกรรม
กิจกรรมเป็นบ้าเป็นหลังเลยน้องเอกเรียนปีครึ่งเขาก็เชิญเสด็จออก
ครับ
โดรีไทยพูดง่ายๆ
เอาละหลังจากโดนทายสอบใหม่แล้วทำไมพี่ฟองถึงเลือกนิเทศฮะเพราะมันคนละโยชน์กันเลยฮะบัญชีตัวเลขแล้วก็นิเทศ
ก็ต อนนั้น ต้องบอกน้องเอกบอกพวกเราทั้งหมดเลยคณะนิเทศไม่มีใครรู้จักเลยที่เห็นก็เพราะว่าเขามี
ครับ
นิสิตนักศึกษา หนังสือพิมพ์คณะเราอ่ะ
อ๋อหนังสือ
เขาไปขายที่ประตูเล็กบัญชี
ครับ
รู้เลยว่าเนี่ยฉันเลยเนี่ย
อืมอืม
ตั้งเป้าไว้เลยอยากเป็นนักหนังสือพิมพ์อยากจะเป็นนักข่าว
เป็นคนทำหนังสือ
สอบเลยก็บอกว่าสอบเก่งได้อีก
อืม อ๋อ
ก็ไปเรียน
ครับ
ได้ตั้งเกียรตินิยมอันดับสองไม่ใช่แค่นะ
อืม
ก็ดีใจเพราะว่าอยู่นิเทศเนี่ยพอมันถูกโฉลกถ้าพูดภาษาโหรนะ
ครับ
ไม่ต้องเรียนเท่าไหร่เลยดูหนังทุกโรงเลยสยามลิโดสกาล่าและแถวแถวนั้นนะโอ้โห
นี่ขนาดแอบไปดูหนังตั้งกี่เรื่องยังได้เกียรตินิยมอันดับสอง
เกียรตินิยมอันดับสองมันถูกโฉลกไง
อ่า
ชอบอ่ะ
ครับ
แล้วก็สนุกไปหมดเลยอ่ะ
เรียนจบพี่ฟองก็ ตรงมาสมัครงานเป็นนักข่าวเลยไหม
โอ้โหนี่สนุกมากเลยนอนอยู่หอจุฬาเงินไม่มีในกระเป๋าเลยแบบฉันจะทำยังไงเนี่ย ปรากฏว่าพรหมลิขิ
อืม
ตไว้แล้ว
ว่า
สยามรัฐเปิดรับนักข่าว
อืม
เป็นรุ่นแรกของประเทศครั้งแรกของประเทศที่เขาเปิดรับนักข่าวเพราะว่านักข่าวสมัยก่อนไม่มีเปิดรับไม่มีอะไรเลย
อืม อ๋อ
ดึงกันเข้าไปสมัครกันเข้าไป
ชวนชวนกันเป็นลักษณะชวนชวน
ชวนเข้าไป เปิดสอบด้วยนะ
อืม
เป็นนักข่าวรุ่นแรกของประเทศที่สอบเข้าเห็นไหม
แล้วก็สอบได้
สอบได้
เออพี่ฟองสอบเก่งจริง
5คน ก็บอกสอบเก่งแต่อยู่ไม่เก่ง <laughs> แล้วก็ไปทำได้5 ปีแล้วก็ออก
อืมอืม
เพราะว่าชีวิตหนังสือพิมพ์เนี่ยนะหนูก็เข้าใจใช่ไหมลูกมันก็หมาล่าเนื้อก็ไม่ไหวละ
ครับ ครับ อืม
ลองต้องหาความมั่นคงให้ชีวิตเราอย่าลืมความมั่นคงของชีวิตบ้างนะคะเด็กๆรุ่นใหม่ก็เลยไปสอบเข้ากรมประชาสัมพันธ์อีก
อืมอืม
ได้อีก
ได้อีกสอบเก่งอีกแล้ว
ได้ที่ 2อีก แต่ทั้งหมดทั้งนั้น วินาทีแรกที่ทำงานคือเป็นนักข่าวโดยสายเลือด
งานแรกๆที่พี่ฟองทำตั้งแต่เข้าสยามรัฐเนี่ยไปวิ่งข่าวอะไร
สายสังคม
สังคม
สาธารณสุขศึกษาแล้วก็
ครับ
เปลี่ยนมาสายพลังงาน สายเศรษฐกิจแล้วก็สุดท้ายสมัยนายชาติวันแรกที่นายชาติรับ พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นนายก
ครับ
พี่ฟองเข้าสายการเมือง
จะเข้าสายการเมืองเต็มตัว
ถูกย้ายไปสายการเมืองเต็มตัววนเวียนอยู่กับสายการเมืองตลอดเจอนายกมา5 คนแล้ว
ครับ
โดยเฉพาะนายชาติเนี่ยตามท่านไปรอบโลก3 รอบเลยจนวันสุดท้ายที่ท่านถูกจี้ที่บนเครื่องบิน
ครับ
ยังตามไปส่งท่านอยู่เลยก็ผ่านอาชีพนักข่าวมาตลอดให้ทำอย่างอื่นไม่ทำเขาให้เคยไปเป็นบก. 1 เดือนเข้าโรงพยาบาล
ทำไมบก.นี่คือแปลว่าได้เลื่อนตำแหน่งนะจากนักข่าวได้เลื่อนเป็นบก.
บางอย่างหนูจำสโลแกนของพี่ฟองไม่รู้กินไม่ได้ใหญ่ไม่ได้แต่มันเท่ คือพอนั่งเป็นบก.ต้องนั่งอยู่ในห้องแคบๆอ่ะ
อืม
แต่ว่าพอไปเป็นนักข่าวโอ้โหตามเข้าไปเห็น
อืม
โลกเห็นอะไรเห็นตลอดชีวิตมีแต่นายก
อ่า
ไปรอบโลก3 รอบก็ถามว่าคุณฟองไปเห็นอะไรบ้างเห็นหน้านายกไง
อืมอืมอืม
เพราะว่าพลาดไม่ได้อ่ะเดี๋ยวตกข่าวตามท่านพลเอกชาติชายไปที่สนามบินนาริตะ
ครับ
มีวันหนึ่งปรากฏว่าวันนั้นอ่ะพี่ฟองหลบไปห้องน้ำ มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นดูเหมือนว่าท่านพลเอกชาติชายท่านจะสะดุด มีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งพาดหัว นายกสะดุดพี่ฟองตกข่าวเลยเห็นไหมกระพริบตาไม่ได้กับนายกสามีพี่ฟองก็ไม่ได้ตามเท่ากับนายก
อืม ขออภัยนะสามีพี่ฟองบอกโอ้ถ้าพี่ฟองตามเหมือนพี่ฟองตามนายกนี่สามีไม่ได้ไปไหนแน่
โอ้ยิ่งการเมืองสนุกนี่ยิ่งสนุกมากเลยเอกวันหนึ่งท่านพลเอกชาติชายชุนวันนัดกับคุณเสนาะเทียนทองเพราะเรารู้นี่หลุดออกมาว่าจะไปเจอกันบ้านพลเอกชาติชายชุนวันที่ราชครูนักข่าวจุกทางออกทั้ง5
ครับ
ทางออกเลย
ครับ
แบ่งกันไปหมาหงหมาเห่าก็ช่างไม่สนใจ <laughs> ปิดทางออกปรากฏว่าพลเอกชาติชายชุนวันต้องใช้บันได <laughs> พาดกำแพงปีนออก
นี่พูดจริงป่ะเนี่ย
จาก นี่เรื่องจริงเรื่องจริงที่สุด
นายกกลัวนักเห็นนักข่าวเฝ้าปีนกำแพงหนีออกซอยอื่น
เขาจะ ไปคุยกันเรื่องสำคัญไอ้พวกนี้มันก็รู้การเมืองกำลังร้อน
อุ้ยผมอยากเห็นภาพนั้นมากเลยคือมันคงไม่ได้มีใคร
ไอ้ไม่มีใครเห็นหรอกแต่ว่ารปภ.นายเวรมาเล่าให้ฟังว่าท่านนายกปีนบันไดข้ามไปบ้านตรงข้าม
ไม่มีใครเห็นหรอก พอฟังพี่ฟองแล้วมันแบบ
หนีพวกป้าหนีพวกพี่
มันมากเลยนะ
สนุกที่สุด
การไล่ล่าข่าวในสมัยก่อนนะ
สนุกที่สุด
นักข่าวการเมืองอย่างสมัยเนี้ยมันก็จะมีแหล่งข่าวอยู่นั่นอยู่นี่ถูกบ้างผิดบ้างแต่สมัยก่อนเนี่ยก็ต้องยอมรับเทคโนโลยีก็ไม่มีมือถือก็ไม่มีจะไปแอบคาบข่าวส่งข่าวมาบอกอะไรอย่างเนี้ย
คาบข่าวมาบอกนี่นักการเมืองเขาก็ ต้องคือ มันก็มีนักข่าวมันปล่อยข่าวอ่ะ
ครับ
เขาปล่อยเราปล่อย
อืม
เราใช้รู้ว่าบางทีถูกหลอก เราก็เต็มใจให้หลอกเพราะว่าเราได้ข่าว
อืมอืม
ก็ต่างคนต่างใช้กันนั่นแหละนะข่าวกับนัก
ก็สมประโยชน์
สมประโยชน์แต่ว่าอย่าไปรับผลประโยชน์ก็แล้วกัน
ครับ
ถ้ารับผลประโยชน์นี้เป็นหมาทันทีเลย
นะ
เพราะว่าคณะนิเทศศาสตร์สอนไว้ตั้งแต่วันแรกที่พี่ฟองเข้า เขาประถมนิเทศ อาจารย์พงศักดิ์พยัคฆวิเชียรเนี่ยมาประถมนิเทศ ติดตาเลยอาจารย์ตอนนั้น เป็นสื่อมวลชน รับเงินไม่ได้
อืมอืม
ไอ้นี่คือสิ่งที่ฝังหัวมากๆ
ขออภัยนะแล้วตอนนั้นนะมันมีไหม
มีเยอะพี่ฟองสูงสุดล้านหนึ่ง รับไม่ได้เพราะว่าหนึ่ง
แล้ว
มันเป็นจรรยาบรรณขั้นสูงนี่คือสิ่งที่ตอนที่พี่ฟองรับรางวัลนาฏราชแล้วพี่ฟองพูดว่ากินไม่ได้แต่มันเท่
อืมอืม
แล้วก็ยกคุณงามความดีให้กับคณะนิเทศศาสตร์ซึ่ง
ครับ
สอนเรามา
อืม
ฝากไว้ในจิตวิญญาณฝังไว้ในจิตวิญญาณโดยอาจารย์พงศักดิ์พยัคฆวิเชียร ไม่ว่าวันนี้เกียรติยศใดๆที่ได้รับนะคะขอส่งคืนไปให้คณะนิเทศศาสตร์จุฬา ที่สั่งสอน สร้างวิชาชีพ จรรยาบรรณให้ยึดถือตลอดของการเป็นสื่อทั้งเป็นนักข่าวและผู้จัดรายการวิทยุโทรทัศน์และโหร ทุกอย่างที่คณะนิเทศบอกคือให้รักษาเกียรติภูมิของ คณะและวิชาชีพ มันเป็นพื้นฐานของคณะนิเทศศาสตร์คือบางทีเราอาจจะไม่รวยมากเรากินไม่ได้แต่เราเท่เพราะว่าเรามีหลักการของเรา
อืม อืมอืม
ถึงแม้ว่าจะไม่มาทำสื่อไปทำหนังไปทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีเส้นที่เราจะต้องไม่ก้าวข้าม
ครับ
ซึ่งพี่ฟองขอฝากไว้เลยว่ากินไม่ได้แต่เท่ไม่มีใครทำอะไรเราได้เลยสิ่งที่เขาจะไม่พูดคือฟองสนานรับซอง
ถามพี่ฟองหน่อยพี่ฟองคิดยังไงกับคำว่า เดี๋ยวนี้เป็นนักข่าวก็ไม่ต้องเรียนละ นิเทศไม่ต้องนิเทศจุฬาก็ได้นะนิเทศศาสตร์ไม่ต้องเรียนหรอกใครๆก็เป็นสื่อได้เดี๋ยวนี้สำนักข่าวออนไลน์หรือตัวเองก็ทำ channel เป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ด้วยตัวเอง
พี่ว่าหนึ่งมันดีกับโลกและคนรับสาร คือมันไม่มีการผูกขาดอีกแล้ว
ครับ
มันกระจายไปหมดเลยทุกคนเป็นสื่อได้แต่ มันจะเป็นได้ดีหรือไม่ อย่างน้อยกรอบความคิดของพวกเราเนี่ยถ้าเราได้เรียนหลักไม่ว่าจะเป็นคณะนิเทศที่ไหนแล้วเราก็คงจะไม่ทำอะไรที่ก้าวข้าม เส้นแดงไม่ต้องถามหรอกว่าเส้นแดงของพี่ฟองอยู่ที่ไหน
อืมอืม
มันคือสามัญสำนึกไง
อืมอืม
บางคนอาจจะบอกว่าจรรยาบรรณแต่มันคือสามัญสำนึกนิเทศอะ
อืมอืม
อย่างน้อยก็มีหลัก ของสื่อ ยิ่งนิเทศจุฬาต้องคิดถึงความเท่ไว้เยอะๆผู้ว่าแบงค์ชาติคุณเศรษฐพุทธ
ครับ
บอกว่าสิ่งใหม่ๆรวมทั้งไอ้เรื่องสื่อเนี่ยสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องดูถ้ารีบไปจำกัดเกินไปมันอาจจะมีปัญหาต่อความก้าวหน้าแต่ว่าถ้ามันถึงขั้นก้าวข้ามเส้นแดงแล้วต้องจัดการต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้น
ครับ
พี่ฟองเชื่อว่านิเทศจุฬาเราจะไม่เห็นใครที่ก้าว ข้ามเส้นแดงออกมาโดยเฉพาะในเรื่องสื่อ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งฮะอย่างในรายการข่าวอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าพักหลังๆรายการพวก ชาวบ้านมาก นะ ผัวมีเมียน้อยมีเมียหลายคนคบชู้หรืออะไรก็แล้วไอ้ข่าวพวกเนี้ย มันเป็นข่าวที่คนให้ความสนใจมาก ขณะที่ข่าวหนักข่าวการเมือง มันก็มีช่องทางของมันอยู่แต่มันเล็กลงเรตติ้งอะไรก็จะสู้ตรงนั้นไม่ได้พลังในการต่อสู้มันลดลง แต่พลังสำหรับข่าวชาวบ้านมันกลายเป็นมันมีอิทธิพลมากขึ้นพี่ฟองคิดยังไงเพราะว่า ผมในฐานะคนที่ทำข่าวการเมืองข่าวหนักเนี้ย 80-90% ของการทำงานคือเรื่องนี้ เหนื่อยมันท้อเหมือนกัน
หนังสือพิมพ์เขาเรียกสมัยก่อนเรียกว่าหัวขาวดำพวกการเมืองเนี่ยพวกเครียดๆเนี่ยมักจะขายไม่ค่อยออกแต่หนังสือพิมพ์หัวสีขายดีมันเพียงแต่คนละบริบทกันแต่สู้เหมือนกัน
ครับ แต่มันก็สงครามเหมือนกัน
เพียงแต่ว่าเราจะ จัดสมดุลยังไงเท่านั้นน่ะข่าวชาวบ้านก็ต้องมี คนเรามันสนุกอ่ะเข้าใจไหมเอกแต่สาระก็ต้องมีส่วนการเลือกหรือไม่เนี่ย
ฮะ
ก็ปล่อยให้ชาวบ้านเลือก อุเบกขา
ก็คือไม่ต้องไปคิดเราทำในสิ่งที่เราทำให้ดีที่สุด
ไม่ต้องไปคิดมาก สิ่งที่ดีที่สุดถ้าสักวันเราจะต้องมาทำข่าวชาวบ้านเราก็ทำ
อืม อืม
เพราะว่าบางทีมันก็เกิดประโยชน์เช่นผัวเมียเลิกกันเราอาจจะบอกว่าเนี่ย สอนไปเสียว่าอย่าไปคิดว่า คู่ครองมันจะสำคัญที่สุดนะมันยังมีเรื่องอื่นที่
อืมอืม
สำคัญกว่าเช่นงานเช่นพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะใช้วิธีสอดแทรกเข้าไปเพราะว่ามันก็คือชีวิตชาวบ้านน่ะน้องเอก
อืม อืม อืมอืม
เราเข้าใจกันนะแล้วก็
ครับ
มันสนุกมากเลยนะข่าวชาวบ้านเนี่ยพี่ฟองชอบ
<laughs>
แบบนักข่าวไงรู้ทุกเรื่องแต่ยกเว้นเรื่องตัวเอง <laughs> ไปรู้เรื่องของคนอื่นหมดเลย
ครับ ทีนี้เนี่ยมาที่เรื่องในนิเทศจุฬาบ้างฮะคนรุ่นหลังๆจริงๆตั้งแต่รุ่นผมลงไปนะ ทำสายข่าวกันน้อยมากถ้ารุ่นหนึ่งได้คนหนึ่งผมว่าเยอะละ คือมันกลายเป็นส่วนงานที่คนสนใจน้อยลงโดยเฉพาะของคณะเราอะไรเงี้ย
มันทดแทนโดยผู้สื่อข่าวที่น้องเอกว่าใครๆก็เป็นนักข่าวได้ไงก็ชาวบ้านก็เป็นข่าวได้ส่งข่าวมามันก็เป็นข่าวทั้งนั้นขึ้นอยู่ว่าใครจะทำยังไงเท่านั้น
ครับ ครับ อืม
คือโลกมันทลายไงน้องเอก มันทลายโดยโทรศัพท์มือถือไปหมดแล้วมันทลายไปแล้วไม่อย่างนั้นมันก็3 5 7 9 11เห็นไหมโลกมันกระจายยอมรับมันเสีย เราก็คือนิเทศจุฬาไม่ว่าเราจะไปทำอะไรเราก็จะทำอย่างเท่
อืม อืม อืมอืม
จบ
ครับพี่ฟองมีอะไรอยากฝากถึงแบบน้องๆ ที่อาจจะอยากทำงานด้านข่าวหรือคนที่ทำงานด้านข่าวอยู่นะตอนนี้อยากจะพูดอะไร
โลกมันทลายแล้วซึ่งการผูกขาดด้านสื่อ
อืม อืม
จบแล้ว
ครับ
ต่อไปนี้เราต้องอยู่ให้ได้แล้วก็มาเป็นอย่างพวกน้องนี่แหละทำอะไรก็ได้ที่มันจะเกิดประโยชน์ทั้งตัวเองกับสังคม แต่อย่าคิดเรื่องของด้านข่าวอย่างเดียวถ้าด้านข่าวอย่างเดียวคงจะแย่เพราะว่าแบบแข่งขันกันเยอะเหลือเกิน
อืม อืม
ให้ไปทำอะไรก็ได้แต่ไม่ว่าจะไปทำอะไรคือโชคดีที่คณะของพวกเราและรุ่นน้องเนี่ยได้เรียนกว้างกว่ารุ่นพวกพี่ซึ่งมันมีอยู่ไม่กี่สาขาวิชา
ครับ
ไปทำของพวกน้องให้ดีที่สุดแต่ไม่ว่าจะทำยังไง
อืม
ต้องไม่ก้าวข้ามเส้นแดงของความเป็นนิเทศจุฬา
อืม
ทุกอย่างสามัญสำนึกต้องบอกตัวเองไว้
ครับ
ว่าฉันนิเทศจุฬา
อืม
แล้วเราจะเข้าไปทุกจุด ไปทุกจุดที่เป็นตัวเชื่อมไง
อืมอืม
เชื่อมสังคม ที่อย่างพี่ฟองบอกว่าเป็นอะไรพวกเราก็เป็นได้เพราะเราเป็นสื่อ
คือพี่ฟองไม่ได้มองว่าไอ้เทคโนโลยีหรือว่าโลกที่มันกว้างขึ้นมันจะมา disrupt ทำให้นิเทศเนี่ย มันน่าสนใจน้อยลงแต่พี่ฟองกลับมองตรงข้ามว่าไอ้ที่มันขยายกว้างขึ้นนั่นแหละเป็นข้อดีของ
เป็นโอกาสของนิเทศ
เป็นโอกาสของนิเทศจุฬา
เพราะว่าเขาปรับตัวเก่ง
อืม
พี่ฟองเชื่ออย่างนั้นเด็กพวกเราเก่งๆหนูเห็นในวงการไหมพวกเราเนี่ย
อืม ไม่
ใช้ความเป็นอัจฉริยะของพวกเราภายในโลกที่มันเปลี่ยนไปได้
อืม
แล้วก็ไม่เชื่อว่าจะตกสมัย
ครับ
ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบเราจะประสบความสำเร็จเช่น พี่ฟองชอบรู้อะไรก่อนคนอื่น
อืม
ก็เลยเรียนโหรซะเลย
อืม
<laughs> มันได้รู้ก่อนคนอื่น
เออเนี่ย จะถามพี่ฟองเรื่องโหร นักข่าวไล่มาประจำทำเนียบมากรมประชาสัม
นักข่าวจัดรายการด้วยนะจัดมารายการทุกอย่าง
จัดรายการวิทยุจัดรายการทีวี
โทรทีวี
แล้วมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องโหรมันมาได้ยังไงฮะ
เรื่อง
สนใจตั้งแต่ต้นหรือว่ามันเพิ่งจะมาสนใจตอนท้ายหรืออะไรยังไง
ไม่ได้สนใจเรื่องโหรเลยค่ะไปจัดรายการทีวี
อ่า
หนึ่งรายการเขาจ้างไปจัดมีปีหนึ่ง เชิญโหรไปออกพูดเรื่องดวงเมืองโหรใหญ่ทั้งนั้นโหรก็พูดกันเปี้ยงบ้างเปี้ยงบ้างพิธีกรนั่งอ้าปากอะ
ครับ ไม่รู้เรื่อง
<laughs> อะไรเนี่ย <laughs> คุณรักเขาบอกว่าพี่ฟองปีหน้าอย่าให้เป็นอย่างนี้อีกนะพี่ฟองไปซื้อหนังสือแถวเวิ้งนครเกษมของอาจารย์เทพสลิกบุตรมาอ่านเพราะความที่ไม่อยากเป็นพิธีกรไม่ฉลาดไง
อืม อืมอืม
โอ้โหน้องเอกพออ่านหน้าแรกโหราศาสตร์ปริทัศน์ฉบับมาตรฐานอ่านแล้ววางไม่ลง
ทำไมฮะทำไมวังสนุก
สนุกที่สุด
ความสนุกของมันคืออะไรฮะ
ตั้งแต่ บทแรกเลย จะต้องไม่เป็นโหรแบบโหรเส้งคือในสมัยรัชกาลที่3มีโหรคนหนึ่งชื่อโหรเส้งมันโชคร้ายตรงที่พวกที่มีเชื้อสายไปดู
ฮะ
โหรเส้งบอกทุกคนว่าคุณจะได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าแผ่นดิน
อื
<laughs> มันก็คิดกบฏกันนะสิความทราบไปถึงพระเนตรพระกัน
อ่า
ล้นเกล้ารัชกาลที่3ก็ให้จัดการกับโหนเส้งเลย
อืมอืมอืม
เอกเชื่อไหมแผ่นดินไหวปีนี้ พี่ฟองทำนายไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วออกรายการทุกรายการเลยว่าปีนี้เราจะได้เริ่มเห็นแผ่นดินไหวให้วิ่งกระเจิดกระเจิงกัน
อืมอืม
ในเมืองใครจะนึกว่าแผ่นดินจะไหวแล้วก็ตึกจะถล่ม
ครับ ครับ
มันเตือนล่วงหน้าแล้ว
อืมพี่ฟอง ได้เอา อะไรที่เรียนจากนิเทศศาสตร์เนี่ยไป
ตกผลึก
ประกอบใช้ไหม
ตกผลึก
ตกผลึกหมายความว่าไงฮะ
yes ภาษาโหรมันยากมากเนาะ เช่นบอกเอกว่าเอกปีนี้นะดาวเดชกำลังเป็นสีจรเป็นเจ้าได้สถาปนาเป็นคนธรรมดาจะได้เป็นพญาพานทอง <laughs> หรือ
แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าอะไรฮะ
ก็นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสินี่ตำรา
อ๋อ
เราก็ต้องอธิบายว่าน้องจะได้เป็นใหญ่เป็นโตไงลูก
อืม
ภาษาโหรเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยเพราะว่าเขาทำเป็นกรอนไว้เพื่อที่คนจะได้ท่อง
ครับ ครับ อืมอืม
และจะได้จำได้
นะก็คือ เรียกได้ว่าเราสามารถสรุปความให้คนที่เขามาดูกับเราให้เข้าใจแจ่มแจ้ง
ตกผลึก ตกผลึกเล่าเรื่องให้ฟังเรื่องตกผลึกนิเทศศาสตร์ต้องตกผลึกเช่น
ตกผลึก ครับ
มีข่าวมา15หน้า
อืม
ระดับเซียนสามารถย่อความเหลือ5บรรทัด นั่นแหละคือการตกผลึกคือวิชาย่อความนั่นเองพี่ฟองเคยโดนดร.ธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์สอนมวย
ได้ความ อืม
ไปทำข่าวกระทรวงศึกษามาลอกเทปหมดเลยที่เขาให้สัมภาษณ์ส่ง พี่ตุ้มบอกว่า ฟองจบที่ไหน จบนิเทศจุฬาเขาขย้ำ
แผงกระดาษเลยเหรอ
<laughs> ขย้ำกระดาษไปสรุปมา
อ๋อ
<laughs> พี่ไม่ว่าฟองหรอกนะแต่ฟอง ไปตกผลึกมา
อืมอืม
หลังจากนั้นก็เลยเข้าใจคำว่าวิชาย่อความหรือตกผลึกตกผลึกสำคัญที่สุดน้องเอกมีนักข่าวบางคนยืนยันได้เลยว่าทำข่าวมาตลอดชีวิตแต่ไม่สามารถจะเขียนข่าวได้
ครับ เข้าใจ ครับ
เพราะตกผลึกไม่เป็นมีหน้าที่ลอกเทป
อืม ครับ
นายกอือก็ใส่อือนายกอาก็ใส่อามันไม่ใช่แล้วลูก
อืม นะ
มันต้องตกผลึกให้คนเข้าใจ
เป็นนักข่าวทำงานด้านนิเทศมีจรรยาบรรณเป็นโหรต้องมีจรรยาบรรณไหม
ทุกวิชาชีพต้องมีจรรยาบรรณ
จรรยาบรรณโหรคืออะไร
เขาห้ามไว้3เรื่อง สมพงษ์เมียผัวเรื่องชั่วดี ผัวเมียอยู่ด้วยกันแล้วเขาห้ามทำนายหรือคู่รักที่อยู่ด้วยกันแล้วห้ามทำนายไม่มีประโยชน์กับใครทายชีวีวิบัติตัดชนสาไม่ให้ทายเรื่องความเป็นความตาย อย่างมากก็แค่ระวังตัว ทายคุณโทษทารกทาริกาเรียนโหราท่านห้ามคำทำนายอย่าไปทายอนาคตเด็กบางคนเด็กเพิ่งเกิดผ่าออกมาคุณฟองช่วยดูดวงให้หลานฉันหน่อยฉันจ้างเป็นแสน คุณอยากได้ยังไงคุณเลี้ยงเอาและ ควรจะเอาผลประโยชน์เท่าที่ตัวเองควรจะได้เท่านั้น เช่นค่าดูของพี่ฟอง พี่ฟองก็เอาแค่นี้ พี่ฟองจะไม่พาคนทำพิธีโน่นพิธีนี่เด็ดขาด ถ้าอยากแก้อะไรป้าใช้หลักพุทธ พระพุทธเจ้าบอกว่าอยากพ้นทุกข์เพราะความเพียร เพราะฉะนั้นเป็นจรรยาบรรณแล้วจะไม่รับเกินกว่าเงินที่ตั้งไว้ คืออย่างน้อยเราไม่เรียกเพิ่ม ให้ทำอะไรเราไม่ทำเพิ่มลูก พี่ฟองถึงเป็นโหรที่กินไม่ได้สักเท่าไหร่ แต่มันเท่ไง
สรุปอีกทีนะฮะก็เท่ากับว่าเวลาพี่ฟองทำงานโหรพี่ฟองก็จะมีเส้นของพี่ฟองอะไรบางอย่าง
ไม่พาทำอะไรนอกเหนือจากหลักโหร เช่นการทำพิธีต่างๆ ซึ่งพี่ฟองเชื่อมั่นในหลักพุทธคืออยากได้อะไรต้องแก้เองเช่น
ครับ ทำเอง
พี่ฟองป่วย พี่ฟองก็ต้องให้หมอจริงผ่า ไม่ใช่โหรผ่า
พี่ฟองเคยดูดวงคณะเล่นๆไหมคือปีเนี้ยขวบปี60ถ้าเปรียบเป็นคนเนี่ยมันคือแซยิด
คณะเราเนี่ยนะพี่ฟองเคยกลัวมาก เพราะว่าสมัยก่อนมีแผนกประชาสัมพันธ์ แผนกไม่ต้องดูดวงเลย แผนกหนังสือพิมพ์ แล้วก็แผนกวิทยุโทรทัศน์ การแสดง ตอนนี้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เพราะฉะนั้นพี่เชื่อมั่นในการปรับตัว ของคณะเรา วิสัยทัศน์ของคณะเรา
ครับ
และเชื่อมั่นในเด็กที่เอ็นเข้ามา เพราะว่าพวกนี้ไม่ใช่กระจอก ไม่ใช่แบบรุ่นพ่อฟอง ซึ่งไม่มีใครรู้จักนิเทศ พวกคุณต้องหัวระดับท็อป พวกคุณจะปรับตัวเก่งมาก
ครับก็คือพูดง่ายไม่จำเป็นต้องดูดวงคณะ
ไม่ต้องไปดูดวงก็ได้
ไม่จำเป็น
รู้อย่างนี้ก็ดูออกแล้ว
ครับ
ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่พวกนิเทศ คือได้เห็นพัฒนาการของเด็กรุ่นนี้ โอเค พี่ฟองตามพวกคุณไม่ทันหรอก พวกคุณจะเป็นอะไรช่างพวกคุณ แต่พวกคุณ โคตรฉลาดเลยอะ
ครับ
โคตรปรับตัวเลยอะพูดง่ายๆ
<laughs> ทิ้งท้ายนี่ฮะ ดวงเมืองสักประมาณ3 เดือนจากนี้คือตอนนี้ เราถ่ายทำกันประมาณกลางเมษาก่อนสงกรานต์ ก่อนจะถึงกรกฎาสิงหาประมาณสัก3 เดือนเนี่ย จากที่พี่ฟองเคยดูมามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไหม
เกิด เตรียมรับมือแรงกระแทกใหญ่ทางเศรษฐกิจ ตั้งแต่ 21 เมษายน 68 เป็นต้นไป 21 เมษายนคือวันเกิดคล้ายวันเกิดเมือง 21 เมษายน 68 ถึง 21 เมษายน 69 ไม่ว่าบวกลบแค่ไหนเมืองจะเข้าเคราะห์ใหญ่ทางเศรษฐกิจ พี่ฟองว่าสิ่งที่มันท้าทายเมืองที่สุดคือเรื่องเศรษฐกิจตอนนี้รัฐบาลช่างเขารัฐบาลมาแล้วก็ไป แต่เศรษฐกิจเราต้องตีฝ่าทั้งสงครามเศรษฐกิจนี่คือคำทำนายที่ให้ไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และพื้นฐานทางเศรษฐกิจของเราที่ไม่ได้ปรับ เราอาจจะโดนหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีโอกาสโดนทั้งโลก และโดนทั้งพื้นฐานเศรษฐกิจของพวกเราเอง ที่มันจะเกิดปัญหา น้องๆต้มยำกุ้งหรือกั้ง มันยังจะกดดันอีกทนทุกข์ทรมานอีก 21 เมษายน 69 ถึง 21 เมษายน 70 เมืองจะเข้าเคราะห์ทาง เศรษฐกิจ2 ปี
ครับ
จนกว่าจะ 21 เมษายน 70 แต่ถ้าเราทำได้ดี เราเคยผ่านต้มยำกุ้งมาก่อน พี่ฟองไม่เชื่อว่าเราจะไม่รอดเพียงแต่รอดยังไงเท่านั้น แต่ด้านบวก คือด้านสุขภาพอนามัย
ครับ
เราจะโดดเด่นมาก
อืม
ด้านบวกคือด้านติดต่อสื่อสารหรือเพื่อน
อืม
จะมา
ครับ
ในช่วงวิกฤตที่มันจะเกิดเรื่องของเศรษฐกิจอย่างนี้เมืองจะเกิดโครงการใหญ่ๆซึ่งจะได้เป็นพื้นฐานของประเทศต่อไปจำไว้น้องเอกเมื่อไหร่ก็เมืองเราเป็นเมืองที่เกิดท่ามกลางภัยสงคราม สถาปนาวางเสาหลักเมืองวันที่ 21 เมษายน 2325 วันอาทิตย์ 6:54 น.วางเสาหลักเมืองขณะนั้นเพิ่งผ่านการปราบดาภิเษกแตกแยกกันในแผ่นดินอุตลุด ศึกพระเจ้าประดุงก่อตัวเมืองเราถึงออกแบบมาให้ เอาความกล้าหาญเอาทหารนำหน้าลัคนาเมืองเพื่อจะได้พาเมืองรอด แล้วเมืองเราถูกออกแบบมา ให้รอดเสมอ
ครับ
แต่แลกกับความวุ่นวายจำคำพี่ฟองไว้เมื่อไหร่ก็ตามที่เมืองมีวิกฤตมันจะมีโอกาสแล้วยิ่งเจริญรุ่งเรืองหลังจากผ่านไปแล้วรวมทั้งเศรษฐกิจซึ่งกำลังท้าทายเราอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้น 21 เมษายน 68 ถึง 21 เมษายน 70 ถ้าถามพี่ฟองช่วงซื้อของถูกซื้อหุ้นถูกหาเงินซื้อหุ้นถูกๆไว้เพื่อที่จะไปรวยเหมือนผู้พันแซนเดอร์ที่รวยตอนแก่
อืม
<laughs> หลังเมษา
ครับ
70
ครับ เอาละฮะก็วันนี้ขอบคุณพี่ฟองนะมาคุยทั้งประเด็นชีวิตที่นิเทศการเป็นนักข่าวจัดรายการต่อเนื่องมาถึงโหร เนื่องในโอกาสครบรอบ60ปีของคณะนิเทศขอบคุณพี่ฟองมากนะครับพี่ฟองสนานจามรจันทร์รุ่น10วันนี้นะครับผมเอกพรกับพี่ฟองลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เต็มที่กับแซยิด
60ปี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 ที่ได้สื่อสารกันมา ได้อยู่ในใจกับสังคมไทย เราสร้างพลังที่สดใสความรักและเข้าใจเพื่อให้คนไทย ยิ้มให้กัน